วันนี้มันสุดยอดมากเลยอะวันนี้มันสุดยอดจริงๆในเรื่องของเราได้ถ่ายทอดในองค์ความรู้ที่มันเป็นไปตามสภาวะจิตของผู้เข้าเรียนนะคะแต่ละวันแต่ละคาบแต่ละช่วงเวลาค่ะเราใช้กันแบบมันผ่านไปเร็วมากอะวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดเวลาแล้วมันถึงเวลากินข้าวแล้วแต่ไม่มีใครไปกินเรารู้สึกทุกคนให้ความร่วมมือและอยากเรียนรู้จริงๆค่ะ โคตรสุดยอดเลยค่ะวันนี้ ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณองค์ความรู้ของท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ขอบคุณองค์ความรู้ของครูเอในเรื่องของมันดาลาและขอบคุณตัวเองเลยค่ะที่ได้เอามาถ่ายทอด และขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกๆคนในวันนี้ค่ะ รวมทั้งทีมงานทุกๆคนที่เข้ามาช่วย ต้องขอบคุณจริงๆด้วยความซาบซึ้งว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับความรักขนาดนี้กับการลงคอร์สวันนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าเราสามารถค้นพบศักยภาพของตัวเราเองได้ยังไง แล้ววันนี้หลายๆคนก็ได้ค้นพบตัวเองได้ค้นพบในเรื่องของความ เข้าถึงตัวเอง ได้รู้ว่าตัวเนี้ยมันสามารถนำเขาไปสู่เรื่องของการฝึกสมาธิได้ เป็นสิ่งที่เพิ่งคิดว่าอันเนี้ยมันบรรลุเป้าหมายของการเปิดคลาส Mandala Talk สุดฟินในครั้งนี้ค่ะ และครั้งต่อไปนะคะ จากที่มีคนถามเข้ามามากมาย วันนี้ก็คือคลาส Mandala Talk สุดฟินจะเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 10 มิถุนายน 2564 นี้ค่ะ ถ้าสนใจก็ลงทะเบียนติดต่อพึ่งได้นะคะ ว่าพึ่งมีแบบฝึกหัดให้ฝึกก่อนที่เราจะมาพบกันจริงๆค่ะ